เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ปุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Gmail นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการสร้างบัญชี Gmail ใหม่นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสร้างบัญชี Gmail ในมือถือแบบขั้นตอนง่ายๆนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกก็ให้เรามาที่แอป Gmail ตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆ ถ้ามือถือของเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีแอปตัวนี้ก็ให้ไปโหลดจาก Play Store ได้นะคะ โดยปกติแล้วเวลาเราซื้อมือถือแล้วก็เราลงแอปต่างๆแล้ว การสมัครมือถือเขาก็จะบังคับให้เราลงทะเบียน Play Store ด้วยอีเมลอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะมีบัญชีหลักที่เราใช้กับเครื่องมือถือเราอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเพิ่มหรือว่าสร้างบัญชีใหม่ก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็ให้เข้ามาที่แอป Gmail นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ปกติถ้าเรามีบัญชีหลัก Gmail ของเราแล้ว ก็ให้เรามาคลิกที่รูปโปรไฟล์ด้านขวาด้านบนนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ให้มาที่เพิ่มบัญชีอื่นนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ถ้าเราต้องการสมัคร Gmail ก็กดที่ Google นะคะ แต่ถ้าต้องการสมัครบัญชีอื่นก็จะมีให้เลือก Hotmail Yahoo อื่นๆนะคะ แต่นี่เดี๋ยวเราจะเพิ่ม Gmail เนาะ ก็ให้เรากดที่ Gmail อะค่ะ แล้วก็มาที่สร้างบัญชีนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่า เขาก็จะถามสำหรับตัวเองหรือว่าเพื่อจัดการธุรกิจของฉัน อันนี้แล้วแต่วัตถุประสงค์ของเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวปุ้ยจะเลือกเป็นสำหรับตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นบัญชีส่วนตัวนะคะ เขาก็จะให้เราใส่ชื่อนามสกุลเนาะ ก็ให้เราใส่เข้าไปอะค่ะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ ให้ป้อนวันเดือนปีเกิดแล้วก็เพศนะคะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ พอมาถึงหน้านี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะบอกว่าเลือกที่อยู่ Gmail ของคุณ เลือกที่อยู่ Gmail หรือสร้างที่อยู่ของคุณเอง อันนี้เหมือนกับเขาสุ่มมาให้ตามชื่อที่เราใส่ไว้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่ไม่โอเคกับชื่อที่เขาสุ่มมาให้เรา เราก็เลือกที่สร้างที่อยู่บัญชีของคุณเองตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะขึ้นมานะคะ ถ้าเราอยากจะใช้ชื่อบัญชีอะไรก็ให้เราใส่ตรงนี้นะคะ โดยเขาจะต่อท้ายด้วย at gmail dot com มาให้เราเนี่ยค่ะ ก็ให้เราใส่ชื่อเข้าไปเลยเนาะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ ตรงนี้ อ่าเราจะเห็นใช่ไหมคะ ชื่อผู้ใช้นั้นมีผู้อื่นใช้แล้ว ลองใช้ชื่ออื่นก็แสดงว่าเราตั้งชื่อซ้ำกับคนอื่นนะคะ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออื่นที่ไม่ซ้ำเนาะ จนกว่าตรงนี้จะหายเป็นตัวแดงอะค่ะ อ่าพอเปลี่ยนแล้วก็กดถัดไปนะคะ อ่าแสดงว่าบัญชีเมื่อกี้ผ่าน เขาก็ให้เราใส่รหัส แล้วก็ยืนยันรหัสอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ เพื่อนๆจะใส่เบอร์โทรตรงนี้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เนาะ บางท่านอาจจะใส่ไว้สำหรับรีเซ็ตรหัสผ่านเมื่อลืม หรือว่าใช้เป็นการป้องกันความปลอดภัยสองชั้นก็ได้ค่ะ แต่ณตรงนี้ปุ้ยจะขอข้ามไปนะคะ เพราะว่าปุ้ยจะไม่ใส่มือถือไว้ ก็ข้ามนะคะ กดข้ามตรงนี้ ถ้าใครต้องการข้าม แต่ถ้าต้องการใส่ก็ให้ใส่ตรงนี้ เราก็กดมา โอเคใช้เลยตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยขอข้ามนะคะ อ่าเขาก็จะบอกว่าตรวจสอบข้อมูลบัญชีของคุณ คุณใช้ที่อยู่ Gmail นี้เพื่อลงชื่อเข้าใช้ภายหลังได้ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ Gmail ของเราเนาะ ก็กดถัดไปอะค่ะ เขาก็จะขึ้นการข้อมูลต่างๆนะคะ ให้เรามาอ่านข้อมูลให้เข้าใจเนาะ ก่อนที่จะมากดยอมรับอะค่ะ มาที่หน้าแรกของบัญชีแรกแล้วใช่ไหมคะ ให้มาคลิกที่รูปโปรไฟล์ด้านมุมขวาบนนะคะ อ่า เราจะเห็นบัญชีที่เราสร้างใหม่คือตัวนี้ใช่ไหมคะ วิธีการเปิดก็ง่ายๆ ให้เรามากดสวิตช์บัญชีต่างๆที่เรามีได้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวปุ้ยจะมากดบัญชีตัวนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าบัญชีใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นี้ค่ะ ก็สามารถใช้งานได้ตรงนี้เนาะ เราก็สามารถส่งข้อความส่งจดหมาย รับส่งจดหมายโดยใช้ชื่อบัญชีอันนี้กับเพื่อนๆ หรือว่าคนที่เรารู้จักได้ปกตินะคะ ก็คลิปนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสร้างบัญชี Gmail ใหม่นะคะ ในสมาร์ทโฟนของเพื่อนๆขึ้นมาอีก ก็สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ